เห็นเขามาประเมินราคามื้อนั้นเขาบอกว่า200พะนะ เหมาสระนี่200พะนะผมก็เลยเอ้ยม่วนแล้วครับเด็กน้อย พอได้กินอยู่ครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่8ครับวันเด็กน้อยครับ <laughs> วันเด็กครับแต่ว่าก็บ่ได้ไปไส นะครับน้ำมันแห้งก็เลยว่าสิพาพี่ๆน้องๆครับได้มา สูบปลาครับ เห็นเขามาประเมินราคามื้อนั้นเขาบอกว่า200พะนะ เหมาสระนี่200พะนะผมก็เลยเอ๊ะถ้า200นี่สูบกินกับพี่กับน้องดีกว่านะครับ ตอนนี้กำลัง เอาท่อพญานาคครับลง แล้วก็สิสูบน้ำออกถ้าเบิ่งกันครับว่ามันสิมีปลาหลายปานใดนะครับ รอติดตามรับชมนะครับ เริ่มสูบแล้วครับพี่น้องครับ ท่อพญานาคครับ ปลาขาวครับปลาขาว แห้งแล้วครับแห้งแล้ว อีกไม่กี่อึดใจครับ ได้มกแล้วครับสมีปลาขาวครับ อันนี้ก็ปลาตองครับ
ตัวเอาตอนเล็กๆนู้นวันนี้ตันลิงบ่ดู
โอ้
ลาเยอะอาจารย์ปลาขาว
หลายเลยบัดครับ
ไอ้น้ำมันแห้งครับ
จับปลาหมงนี้ก็พอได้มกแล้วครับนี่ เด็กหน่อยเล่นกันเป็นมุนเลยครับข้างล่าง พูน ผ้าแตกสะเลยครับ วันเด็กครับวันนี้วันเด็ก พูดละกิจกรรมของเด็กหน่อยพาลูกชายมาสูบน้ำจับปลาครับ บ้านผมเกินมาสูบปลาเลยครับ อีกจักหน่อยครับเดี๋ยวน้ำไปแห้งแล้วมาเบิ่งว่าสิได้ปลาหลายปานใดนะครับ พูดนะเป็นมุนเลยคุณ ม่วนแล้วครับเด็กหน่อย เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ม่วนแล้วครับลูกชายผมบัดนี้ โอ้ปลาคอครับปลาคอทั้งพี่ มาเบิ่งหม่องนี้ครับ โอ้ขึ้นมาหลายเลยครับ อ๋อผ้าเขียวมาห้องไว้ครับ โอ้หลายแล้วหลายแล้วคุณ ผ้ามันเริ่มขึ้นมาหลายแล้วครับ พอได้กินอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพักหนึ่งไปเบิง ในสายกันต่อครับ สุดละ ครับน้ำแห้งนะครับ ตามที่เห็นเลยครับ บ่มีปลาตัวใหญ่ครับมีแต่ปลาตัวน้อยๆครับ บ่เห็นตัวใหญ่เลยครับ
ปักมือนะพี่นิว ให้แต่นั้นจับเดี๋ยวปักมือเด้อเองนะ ให้แต่นั้นจับนะเดี๋ยวปักมือนะ
บ่เห็นตัวใหญ่เลยครับมีแต่ต้นน้อยๆครับ 200เนี่ยบ่คุ้มค่าน้ำมันเลยครับนี่ เหมาสระ200บ่มีปลาตัวใหญ่เลยครับโอ้ เป็นจะได้ปีนี้
ไรซอ
จับกันเลยครับ โอ้โห
จองก็ทมทม เอ้ยใหญ่ลูกถ้าจะเอานะสิบลูกจักตุกเธอ
จะไปเบิ่งกันครับในไลฟ์ปันไหน
โอ้ย
ปลายังอยู่ในขาเนาะ
ปรากฏกัน ปลาโตดบ่
ปลากดปลากด
ไรยังทุ โอ้เรือน้ำท่วมเรือเต้
คลกเนี่ยเองก็นี่ นี่น่ะคลกเนี่ยเอง
ผมตัวตัวไกลๆไง
ไกลๆไกลๆจะคุมกินด้วยนะแกคุมกินลองค่อยนี่
โอ้มันยังตึ๊กเคยตกน้ำไหม เคยในจุ่ม
เอ้ย
โนคู่เคยคุยเนาะ ติดนาง
นะครับบ่มีตัวใหญ่เลยครับพี่นี่เป็นแต่ตัวน้อยๆครับ
โนไตรเองจับ
ตัวใหญ่บ่เห็นเลยครับ ซ้ำนี่นะครับปลา พอได้ต้มอยู่ครับ <laughs> เขียนนะครับเนาะ เด็กหน่อยมวนเลยครับเด็กหน่อย
ตัวยังไงสอง
บ่มีปลาครับปีนี้
รวดละ หอยบานอาทุ่มไม่เลย
น้ำมันตื้นครับปลาบ่อยู่ต้องขุดให้มันลึกกว่านี้ครับ
เกรกว่าตัวโจร
โอ้ลงมือไปหา
โจ้ยนูบาน ไปช่วย ใช่ โอ้จับไอ้ตรีคุณย่อว่าแต่คุยเด้อทมใหม่
โนได้ลูก
เอ็มเงี้ยกันตรุกชนะแล้วไตรกันโจ
จำนี่แหละครับพี่น้อง